คนคุยที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาคิดที่จะจริงจังกับคุณไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเรา เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะ ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะบีไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะ มาดูกันค่ะว่าคนที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้เนี่ยคะ เขาคิดที่จะจริงจังกับคุณไหม 9ถ้วยนะคะ 10เหรียญ 10ไม้ 8ไม้ 10ถ้วย 8ถ้วยนะคะ คนที่คุยอยู่ในตอนนี้อะนะคะ ทำไมพลังงานออกมาเหมือนความสัมพันธ์น่ะ ดูไม่ค่อยพัฒนาเลยนะคะ เหมือนคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ วันหนึ่งคุยกันแค่ไม่กี่ประโยคเท่านั้นเองอะค่ะ แล้วพลังงานที่ออกมาก็เป็นของคนธาตุน้ำนะคะ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะ ยังไม่มีราศีที่เจาะจงนะคะ เพราะว่าใบแรกนะคะ ก็ยังขึ้นมาเป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างนะคะ ที่จะยังรักอิสระอยู่นะคะ ยังไม่ได้คิดที่จะจริงจัง ยังไม่ได้คิดที่จะชัดเจนนะคะ ยังไม่ได้คิดที่จะมั่นคงนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าอยากจะคุยไปแบบนี้ก่อน อยากจะคุยไปแบบนี้ก่อน แต่ที่แน่ๆแหละ บีมองว่าการพูดกันคุยกันนะคะ มันดูไม่ค่อยสม่ำเสมอเลยนะคะ แล้วพลังงานก็ออกมาในลักษณะที่เรียกว่า บางครั้งน่ะจู่ๆก็เงียบหายไปนะคะ เงียบหายไป ประมาณสัก 4-5 วันนะคะ 10 วันแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็กลับมาเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็กลับมาคุยกันแบบปกติ แต่การคุยกันแบบปกตินั้น มันเป็นการคุยกันที่ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ นะคะ แต่จะเป็นการพูดคุยกันเป็นคำถามปกติทั่วไปที่เราคุยกัน แล้วพอเขาจะหายไปอ่ะ ก็คือก็ไปนะคะ โดยที่ไม่ได้มีการส่งสัญญาณเลยนะคะ ว่าเขาจะเงียบไป เนี่ย แล้วไพ่ก็ออกมาย้ำว่านะคะ การพูดคุยกันในครั้งนี้นะคะ เขาเองยังไม่ได้คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงจัง เพราะเขาเองนะคะยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ มันคือเหมือนกับการคุยกันเล็กๆน้อยๆ การคุยกันนะคะที่มันไม่ได้สม่ำเสมออะค่ะ มันไม่สามารถทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาได้นะคะ แล้วตัวของเขาเองเนี่ย ก็ดูเหมือนมีลักษณะของคนที่เจ้าชู้ด้วย นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เขาเองยังไม่คิดที่จะจริงจังกับคุณ แล้วตัวของเขาเองนะคะ ก็ยังอยากที่จะอยู่โสดๆแบบนี้ไปก่อน คือพลังงานของไพ่น่ะมันออกมาในลักษณะที่เขาพึงพอใจนะคะ กับการอยู่แบบนี้ เขาพึงพอใจกับความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้ เขาพึงพอใจกับทุกๆอย่างที่มันเป็น ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่คิดที่จะทำอะไรมากไปกว่านี้ค่ะ จนกว่าตัวของเขาเองน่ะจะมีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่บีบอกได้เลยว่าใช้เวลาดูกันนานมากเลยค่ะ บางทีอะคุยกันไปนะคะ 2 ปี 3 ปีแล้วเนี่ยยังไม่มีสถานะเลยนะ คนคนนี้น่ะ แล้วเหมือนเขาเอง เขาโอเคกับชีวิตของเขาแบบเนี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าคุณ คุยกันมานะคะ ได้หลายเดือนแล้วเนี่ย คุณจะสังเกตเลยว่าความสัมพันธ์มันไม่ขยับไปไหนเลย ความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งกับที่มาก เวลาเขาทักมาคุณก็ตอบกลับไป เวลาคุณนะคะ ตอบกลับไปปุ๊บเนี่ย แทนที่เขาแบบอ่านแล้วเขาจะตอบกลับมาหรือว่า มี action อะไรกลับมาเลย มันก็กลายเป็นไปว่านิ่งแล้วก็เงียบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไพ่ The Hermit อะค่ะ ขึ้นมาคู่กับราชาถือดาบเนี่ย ก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะ ในบางมุมของเขา แต่ว่าคนภายนอกน่ะจะเห็นเขาเป็นเก้าถ้วยนะ เห็นเขามีลุคแบบค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วดูเหมือนเขาเองพึงพอใจกับสิ่งที่เขาเป็นน่ะ เขายังไม่คิดว่าความรักมันคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขาอะค่ะ เขายังรู้สึกว่าเขายังหาความสุขได้นะคะ เขายังโอเคอยู่แม้ว่าจะไม่ได้มีใครข้างๆที่แบบจริงๆจังๆในตอนนี้ ชีวิตของเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนภายนอกก็จะเห็นเขาในมุมที่เขาไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้คิดจะมั่นคงหรือว่าชัดเจน แต่จริงๆแล้วอะ ถ้าเขาเจอคนที่ใช่ เจอคนที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะลงหลักปักฐานด้วยอะ เขาก็พร้อมที่จะมั่นคงแล้วก็ชัดเจนเลยเหมือนกันนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะอะ เพราะเขาดูดีนะ มีทั้ง9ถ้วยขึ้นมานะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรูปร่างหน้าตาดีด้วยอ่ะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ต้องดูให้นานๆ ก็ต้องดูให้ดีๆ มันเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็เลยยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับคุณในตอนนี้อะค่ะ ต่อให้คุณจะแบบว่าจะถามสถานะจากเขานะคะ หรือคุณจะพูดอะไรก็ตาม แต่บีมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เชิงปฏิเสธอะ แต่บีว่าเขาไม่ตอบมากกว่า หรือเขาอาจจะตอบว่าเขายังไม่พร้อมประมาณนี้นะ แต่ที่แน่ๆล่ะไพ่ออกมาย้ำเลยว่าเขายังไม่คิดที่จะจริงจังกับคุณนะคะ สำหรับคนที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้ก็ยังคงจะต้องคุยไปเรื่อยๆ เพราะบีก็เห็นแล้วว่าคุณก็มีดีในแบบของคุณเหมือนกันนะคะ คุณก็พยายามที่จะเอาใจเขา คุณก็พยายามที่จะทนุถนอมความสัมพันธ์ในการพูดคุยนะคะ ให้มันสามารถที่จะเดินไปได้ แต่ด้วยความที่เขาเองบางครั้งก็มีความเย็นชาอยู่เหมือนกันเนาะ ในบางมุมอะค่ะ ก็ทำให้บางทีความสัมพันธ์ก็เลยไม่ได้ขยับไปไหนเลย มาดูจากไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ ไพ่หมายเลข 49 นะ อาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ หมายเลข 82 เนี่ย การคุยกันน่ะ มันเป็นการ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์มามาหายหายไปไปกลับกลับอะค่ะ ในการพูดคุยกันน่ะ มันดูไม่สม่ำเสมอจริงๆนะคะ ไพ่หมายเลข 82 หมายเลข 27 หมายเลข 86 นะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่จำนวนวันจำนวนเดือนนะคะ หรือจำนวนปีที่คุณคุยกันมาอะไรแบบนี้นะ คือได้เลยนะคะ ไพ่หมายเลข 9 แล้วก็ใบสุดท้ายหมายเลข 66 เนี่ย เขายังรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่สำหรับเขานะคะ แม้ว่าเวลาที่เขากลับมา คุณจะคุยกับเขาแบบปกติ แต่ตัวของเขาเองก็ยังรู้สึกว่ายังไม่คลิกเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจากหน้าไพ่ตรงเนี้ยนะคะ มันย้ำให้กับคำตอบของเราเนาะ จากที่พี่ไพ่ทาโร่ออกมาว่าเขายังไม่คิดที่จะจริงจัง เขายังไม่คิดที่จะชัดเจน อยากจะปล่อยให้ทุกๆอย่างนะคะ มันเป็นไปแบบนี้เรื่อยๆก่อน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถที่จะคาดหวังได้นะ เพราะเหมือนทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามใจเขาอะค่ะ คุณก็ไม่สามารถที่จะแบบ คาดหวังได้เลยว่ามันจะดีหรือว่ามันจะไม่ดีอะ แล้วคุณก็ค่อนข้างยอมเขาด้วยอะค่ะ ขอพี่นางฟ้า3ใบนะ คุณน่ะ ชอบเขามากนะ เหมือนคุณน่ะตกหลุมรักเขานะคะ พี่นางฟ้าบอกว่าคุณสามารถที่จะฟังเสียงของหัวใจของตัวเองได้เลยนะ ว่าใจของคุณนะคะ รู้สึกยังไงกับเขาคนนี้นะคะ คุณรักเขาน่ะยังไงก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์กันแบบนี้ล่ะค่ะ ยังไม่ได้ขาดหายกันไปไหนนะคะ ยังคงมีความคิดถึงกันอยู่ แต่ว่าความจริงจัง ความชัดเจนนะคะ จะยังไม่ได้ปรากฏขึ้นง่ายๆนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ มาดูวันที่วันเกิดราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 21 คนที่เกิดวันที่ 16 ค่ะ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 5 คนที่เกิดวันที่ 26 ค่ะ โอเค เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ